ไวน์หรือแชมเปญครับ
ไวน์ค่ะ
บอยไม่ดื่มค่ะ
แชมเปญ
ไวน์ค่ะ
ไม่ดื่มฮะ
เบียร์กับเหล้าขาว
เหล้าขาวค่ะ
ไม่ค่ะ
โอ้ไม่น่าจะรอด
ไม่ดื่ม
เลือกแต่งหน้าหรือไม่แต่ง
แน่นอนว่าต้องแต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าแน่นอนค่ะ
แต่งหน้าเท่านั้นค่ะ ไม่แต่งหน้าไม่ไปข้างนอกค่ะ
ไม่แต่งค่ะ
เป็นคนถ้าวันธรรมดาไม่แต่งค่ะ
Gloss ค่ะ
Gloss
Matte ค่ะ
Gloss
อยากอยู่บ้านหรือออกไปเที่ยวครับ
อืมทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ออกไปเที่ยวค่ะ
อืมอยู่บ้าน
ไปเที่ยวค่ะ
อยู่บ้านค่ะ
ชอบอยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัด
ในเมืองเท่านั้นค่ะไม่ไปต่างจังหวัด
ในเมือง
ต่างจังหวัดค่ะ
ในเมืองค่ะ
ทั้งสองอย่าง
ส้นสูงหรือผ้าใบ
ส้นสูงค่ะ
ผ้าใบค่ะ
ผ้าใบแน่นอนค่ะ
ส้นสูงอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเลือกได้อยากใส่ two piece นะฮะ
Two piece
One piece
Two piece ค่ะ
เอ่อ one piece ค่ะ
Dior กับ Chanel
Chanel ค่ะ
Chanel ค่ะ
Chanel
Chanel ค่ะ
ชูได้ไหม
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนว่า
ถ้าคุณออกจากบ้านอะ
แล้วคุณไม่สวย
คุณก็แพ้แล้วค่ะ
You glow girls.